กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่ง ก็จะมาอ่านคัมภีร์ไบเบิลให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคย ความเดิมจากตอนที่แล้ว ฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ก็ยังคงดื้อดึงดื้อด้านแข็งกระด้างไม่หยุดหย่อนครับ ก็เจอทั้งพายุฝนกระหน่ำอย่างหนักพายุลูกเห็บตกฟ้าร้อง เกิดโรคระบาดผู้คนเป็นฝีกันทั้งแผ่นดิน สัตว์เลี้ยงทุกชนิดทั้งฝูงอูฐฝูงลาฝูงแกะฝูงวัว ตายกันเป็นเบือ ที่แผ่นดินโกเชนไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย แต่กษัตริย์อียิปต์ก็ยังคงดื้อดึงแข็งกระด้างไม่หยุดหย่อนเช่นเดิม ก็ยอมอกยอมใจละครับ แต่พระยะโฮวา โมเสสและอาโรนก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะปลดปล่อยชาวอิสราเอล จะนำชาวอิสราเอลกลับคืนสู่แผ่นดินคานาอันให้ได้ ก็มาตามกันต่อครับว่าจะมีวิธีการจัดการกับฟาโรห์จอมดื้อด้านแข็งกระด้างคนนี้อย่างไรใน EP นี้ เรื่องราวกำลังสนุกครับ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมรับฟังจากคัมภีร์ไบเบิลได้ใน EP นี้ณบัดนี้ครับ อพยพบทที่ 10 พระยะโฮวาจึงพูดกับโมเสสว่า
ไปหาฟาโรห์ที่เรายอมปล่อยให้เขากับพวกข้าราชสำนักของเขามีใจแข็งกระด้างก็เพื่อเราจะทำการอัศจรรย์ทั้งหมดนี้ต่อหน้าพวกเขา และพวกเจ้าจะได้เล่าให้ลูกหลานฟังว่าเราลงโทษชาวอียิปต์หนักขนาดไหน และเราถึงการอัศจรรย์ต่างๆที่เราทำให้พวกเขาเห็น แล้วพวกเจ้าจะได้รู้ว่าเราคือยะโฮวา
โมเสสกับอาโรนจึงไปพบฟาโรห์และพูดว่า
พระยะโฮวาพระเจ้าของชาวฮิบรูได้บอกไว้อย่างนี้เจ้าจะแข็งข้อกับเราอีกนานแค่ไหนปล่อยประชาชนของเราออกไปนมัสการเราเดี๋ยวนี้ถ้าเจ้ายังไม่ยอมปล่อยประชาชนของเราเราจะให้ตั๊กแตนมาที่แผ่นดินของเจ้าพรุ่งนี้ฝูงตั๊กแตนจะปกคลุมแผ่นดินจนมองไม่เห็นพื้นดินพวกมันจะกินทุกอย่างที่เหลือจากการทำลายของลูกเห็บพวกมันจะกินต้นไม้ทั้งหมดที่ขึ้นในท้องทุ่งวังของเจ้าบ้านของพวกข้าราชสำนักและบ้านของชาวอียิปต์ทั้งหมดจะเต็มไปด้วยตั๊กแตนถึงขนาดที่ปู่ย่าตายายและบรรพบุรุษของเจ้าไม่เคยพบเคยเห็นในแผ่นดินนี้มาก่อนเลย
เมื่อพูดจบโมเสสก็ลาฟาโรห์ออกไปพวกข้าราชสำนักพูดกับฟาโรห์ว่า
จะปล่อยคนนี้ให้เป็นภัยคุกคามพวกเราอีกนานแค่ไหนโปรดปล่อยพวกเขาไปนมัสการพระยะโฮวาพระเจ้าของพวกเขาเถอะท่านไม่เห็นหรือครับว่าอียิปต์ย่อยยับไปหมดแล้ว
ฟาโรห์จึงสั่งให้พาโมเสสกับอาโรนมาพบแล้วพูดกับพวกเขาว่า
ถ้าอยากไปนมัสการพระยะโฮวาก็ไปเลยแต่ว่าจะมีใครไปบ้างล่ะ
โมเสสตอบว่า
คนที่ไปก็มีทั้งคนหนุ่ม คนแก่ ลูกชายกับลูกสาวของพวกเรา และพวกเราจะเอาฝูงแกะกับฝูงวัวไปด้วย เพราะพวกเราจะจัดเทศกาลฉลองให้พระยะโฮวา
ฟาโรห์พูดว่า
จะให้เราปล่อยพวกคุณกับลูกๆไปหมดเลยหรือ นี่คงคิดว่าพระยะโฮวาอยู่กับพวกคุณสินะ พวกคุณต้องมีแผนร้ายแน่ๆ เราจะไม่ให้พวกคุณไปกันหมด พวกคุณบอกว่าอยากไปนมัสการพระยะโฮวาใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเราอนุญาตให้ไปได้เฉพาะผู้ชาย
แล้วโมเสสกับอาโรนก็ถูกไล่ออกไปให้พ้นหน้าฟาโรห์ พระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
ยื่นมือออกไปเหนือแผ่นดินอียิปต์แล้วฝูงตั๊กแตนจะบินมาปกคลุมแผ่นดินนี้ มันจะกินพืชผักทั้งหมดบนแผ่นดินที่เหลือจากการทำลายของลูกเห็บ
แล้วโมเสสก็ยื่นไม้เท้าออกเหนือแผ่นดินอียิปต์พระยะโฮวาทำให้ลมตะวันออกพัดมาที่แผ่นดินนั้นทั้งวันทั้งคืนพอตอนเช้าลมตะวันออกก็พัดเอาฝูงตั๊กแตนเข้ามาฝูงตั๊กแตนปกคลุมไปทั่วแผ่นดินอียิปต์เกาะตามที่ต่างๆทุกแห่งในอียิปต์พวกมันทำให้ผู้คนลำบากมากไม่เคยมีฝูงตั๊กแตนมากมายอย่างนี้มาก่อนและเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยฝูงตั๊กแตนปกคลุมไปทั่วทั้งแผ่นดินจนดูมืดไปหมดพวกมันกัดกินพืชผักทั้งหมดบนแผ่นดินและผลไม้บนต้นไม้ทั้งหมดที่เหลือจากการทำลายของลูกเห็บจนไม่มีใบสีเขียวของต้นไม้หรือของพืชผักในท้องทุ่งหลงเหลือให้เห็นอยู่ในอียิปต์เลย ฟาโรห์จึงมีคำสั่งด่วนให้โมเสสและอาโรนเข้าพบและพูดว่า
เราผิดไปแล้วเราทำผิดต่อพระยะโฮวาพระเจ้าของพวกคุณและทำผิดต่อพวกคุณด้วยตอนนี้ขอยกโทษให้เราสักครั้งและอ้อนวอนพระยะโฮวาพระเจ้าของพวกคุณขอให้พระองค์ช่วยเอาภัยพิบัติร้ายแรงนี้ไปจากเราสักที
เขาก็ลาฟาโรห์ออกไปแล้วอ้อนวอนพระยะโฮวา พระยะโฮวาก็เปลี่ยนทิศทางลมกลายเป็นลมพัดแรงจากทางทิศตะวันตกลมนั้นหอบเอาฝูงตั๊กแตนไปทิ้งในทะเลแดงไม่เหลือตั๊กแตนสักตัวในแผ่นดินอียิปต์แต่พระยะโฮวาปล่อยให้ฟาโรห์มีใจดื้อดึงไม่ยอมปล่อยชาวอิสราเอลออกไป แล้วพระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
ชูมือขึ้นไปบนฟ้า แล้วความมืดมิดจะปกคลุมทั่วอียิปต์
โมเสสชูมือขึ้นไปบนฟ้าทันทีและความมืดมิดก็ปกคลุมไปทั่วอียิปต์เป็นเวลา3 วันพวกเขามองไม่เห็นกันและกันไม่มีใครออกไปไหนเลยเป็นเวลา3 วันแต่ที่พักอาศัยของชาวอิสราเอลมีแสงสว่าง ฟาโรห์สั่งให้โมเสสมาพบและพูดว่า
ถ้าอยากไปนมัสการพระยะโฮวาก็ไปเลย แต่อย่าเอาฝูงแกะกับฝูงวัวไป ส่วนลูกๆถ้าอยากพาไปก็พาไปได้
ท่านต้องให้เราเอาสัตว์ของเราไปด้วย เราจะได้ถวายสัตว์เป็นเครื่องบูชา เผาให้พระยะโฮวาพระเจ้าของเรา เราจะเอาฝูงสัตว์ของเราไปด้วย ไม่เหลือไว้สักตัวเดียว เพราะเราจะเลือกสัตว์จากฝูงสัตว์นั้น ถวายบูชาพระยะโฮวาพระเจ้าของเรา และเราไม่รู้ว่าจะถวายตัวไหน เป็นเครื่องบูชาให้พระยะโฮวา เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราไปถึงที่นั่นแล้ว
แต่พระยะโฮวาปล่อยให้ฟาโรห์มีใจดื้อดึงไม่ยอมปล่อยชาวอิสราเอลออกไป ฟาโรห์จึงพูดกับโมเสสว่า
ไปให้พ้นอย่ามาให้เราเห็นหน้าอีก เพราะวันไหนที่คุณมาให้เราเห็นหน้า คุณตายแน่
โมเสสพูดว่า
ผมจะทำตามที่ท่านสั่งจะไม่มาให้ท่านเห็นหน้าอีก
ครับก็มาถึงบทสรุปของ EP นี้นะครับ พระยะโฮวาปล่อยให้ฟาโรห์มีใจดื้อดึงที่แข็งกระด้าง ก็เพื่อที่พระองค์จะได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ประจักษ์แก่คนทั้งโลก ครั้งแล้วครั้งเล่าจะได้มีคนเล่าต่อให้ลูกให้หลานฟังถึง อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระเจ้า คราวนี้ก็ทำให้มีลมพัดแรง พัดเอาฝูงตั๊กแตนก็บุกเมือง และกัดกินพืชผักผลไม้ทั้งหมดจนไม่เหลือทำความเสียหายเป็นอย่างมาก ฟาโรห์ก็ยังคงมีใจดื้อดึงไปเรื่อยนะครับ แต่ในที่สุดฟาโรห์ก็ทนไม่ได้ ถึงกับเรียกโมเสสมาพบ แล้วก็สั่งโมเสสว่าเจ้าอยากไปไหนก็ไปอย่ามาให้เห็นหน้าอีก ถ้ามาให้เห็นหน้า เจ้าตายแน่ ถึงกับออกปากไล่ชาวอิสราเอลแล้วครับใน EP นี้ แต่ว่าไล่จริงหรือเปล่า หรือจะยังมีจิตใจดื้อดึงแข็งกระด้างอีกจะกลับคำอีกหรือไม่ ก็ต้องมาติดตามกันต่อใน EP หน้านะครับ ในเรื่องราวของคัมภีร์ไบเบิล กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอสรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป EP นี้ต้องลากันแล้ว ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ ฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ก็ยังคงดื้อดึง ฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะปลดปล่อยชาวอี ก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะปลดปล่อยชาวอิสราเอลกลับคืนสู่แผ่นดินอานามัน อันดามัน <laughs> แล้วพูดกับเขา พวกคุณต้องมีแผน พวกคุณต้องมีแผนร้ายแน่ๆ เราจะไม่ให้พวกคุณไปกันลมตะวันออกก็พัดเอาฝูงตั๊กแตนเข้ามา ลมตะวันออกต้องให้เราเอาสัตว์ของ ท่านต้องให้เราเอาสัตว์ของเราไปด้วย ถึงกับออกปากไล่ชาวอิสราเอลแล้วครับ ถึงกับออกปากไล่ชาวอิสราเอลแล้วครับ แต่ว่า ไล่จริงหรือ ไล่จริงหรือเปล่า หรือจะมี
Wow.